สวย เนี่ยเป็นเฮีย เฮียอะไร บุญดิเพื่อน สวยเพื่อนไอ้สัตว์มาดิ
โง่ไอ้เหี้ยไอ้ควายหมดเลยไอ้เหี้ยหมดเลย
มาดิไอ้เชี่ยนั่นอ่ะ ยี่แก่เชี่ยนั่น
โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมกองทัพนะครับในประเทศ โฟร์ คิง นะ ตอนนี้ก็ผมอยู่โรงเรียนบูรพลนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมมาบุกอินอยู่เพิ่งตายไปแล้วก็ลืมอัดคลิปไงตอนนี้ได้อัดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมันแค่ไหนนะครับผมโอเคครับเจอกันครับ อุ้ยรถขับยากไอ้เหี้ย เจกูตายโอ้ดีว่ะไอ้สัส รถเหี้ยอะไรขับอย่างยากเลยมึงลองมาขับดูประเทศเนี้ย เอ็มอ่ะขับโคตรยากไอ้สัตว์ เฮ้ยไฟลุกไฟลุกคือ อืมสุดยอด สุดยอด อีเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ดีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูตาย โอ้ไอ้เหี้ยสมองไอ้สัตว์มีไหมเนี่ยมีใครให้กูตีไหมเนี่ย มีใครให้กูตีปะ นี่ไงตีได้ปะเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ย
แจ้งเตือน ระบบจะทำการลบยานพาหนะ
ตาย ง่ายมาก
ในอีก สาม นาที
ง่ายมากเลยอะหมดแล้วเหรอ อันนี้คือหมดแล้วเหรอ อะไรอะ อันนี้คือหมดแล้วเหรอ ยังไง มาแล้วมาแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นให้มันลบไปเลยให้มันลบไปเลยให้มันลบไปเลย กูอยากเล่นกูอยากเล่นให้มันลบไปเลย แล้วมึงจะอีโมเพื่ออะไรเดี๋ยวเพื่อนเออ
A few moments later.
จะตาย ตาย ชุบคนหนึ่งไม่ชุบคนหนึ่งอะ <laughs> โอ้โหเพื่อน ยากกว่าดูดีเต็มแล้วเนี่ย เต็มระบบจัดโห
อืม
<laughs> เต็มระบบจัด เฮีย
ตัวผมหายหมดแล้วเหรอวะชิบหายเกือบไอ้สัส
<laughs> เอาดีๆเพื่อนเอาดีๆ
หายแล้วหายแล้วเหี้ยเกือบไอ้เหี้ยยืนนิ่งไอ้เหี้ย
มาไอสัตว์มากูเอาด้วยเพื่อน อีกเยอะมึงก็อีกเยอะไอ้เหี้ย ตาย เพื่อนมึงตายแล้วเหรอเพื่อน ไอ้เหี้ยกูตาย มึงเห็นมันนอนตายปะน่ะมึงเห็นมันนอนตายอยู่หลังรถปะ โคตรเยอะไอ้เหี้ยเอ้ยอินอย่างเยอะเลยสัตว์
A few moments later.
หายตัวใสก่อนกูด้วยตอนเนี้ย
ไอ้วะ เหี้ยเอ้ย
สิบวิสิบประมาณ
กูหาแล้วเพื่อนเพื่อนกูหาแล้วเพื่อนกูหาแล้ว
ประมาณสิบห้าวิกูอะ
มึงว่าถ้ากูวิ่งไปอีโมทันปะ
ไปกัน
วิ่งไปอีโมทันปะมึงว่า
สักตัวหนึ่งไปดีกว่าวิ่งไปเนียนๆไป เฮ้ยเพื่อนสู้ๆเพื่อนเพื่อนสู้ๆเพื่อน สวย เนี่ยเป็นเหี้ย เหี้ยอะไร บูทดิเพื่อน สวยเพื่อนไอ้สัตว์มาดิ
โง่ไอ้เหี้ยไอ้ควายหมดเลยไอ้เหี้ยหมดเลย
มาดิไอ้เหี้ยนั่นอ่ะไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนไอ้เหี้ยบูทไอ้สัตว์บูทกูเหรอมึงอะไอ้เหี้ยมาดิดิ เหี้ยตัวบูทกูอยู่ไหน
A few moments later.
ตอนเดียวของตอนเดียวของ
ฟังนะไอ้มึงฟังนะเว้ยมึงอ่ะได้แค่มือไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่งหรอกไอ้ควายมึงจำไว้ไม่ต้องยืนหอบใส่กูต่อหน้ากูอ่ะร้องขอชีวิตเว้ยเพื่อนร้องขอชีวิตกูดิ กูไม่ให้
กูไม่ให้
ไป
ปะ
กูไม่ให้ไอ้เหี้ย
กูไม่ให้ไอ้เหี้ย
สองสามโอเคครับผมทุกคนก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไปทักทายเพื่อนก่อนไอ้เหี้ย